สวัสดีค่ะ จั๊กจั่นดาวไพรเด้อ มื้อนี้มาเข้าห้องอัด ขอกำลังใจแน่พี่น้อง เข้าห้องอัด อัดเพลงหยังวะติ เก็บหอยคอยอ้ายค่ะ เพลงเก็บหอยคอยอ้าย สิเข้าห้องอัดค่ะ สิอัดให้พี่น้องแฟนเพลงได้ฟังได้เบิ่งค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อ และเพลงออกมาก็เชียร์กันแน่ ให้กำลังใจกันแน่ แชร์ให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เอาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศห้องอัด เก็บหอยคอยอ้ายไปอยู่ไสบ่มา นอนเก็บหอยถ่า หอยยัง อันนี้ห้องอัดนะคะ
อุดรเรคคอร์ด
อุดรเรคคอร์ด
อันนี้ได้ใจ
อันนี้ออทิสค่ะ
ครับ
ออทิส อาจารย์แต่งเพลง
เอาไปลงแน่เด้อ
เก็บหอยคอยอ้าย เรามักหอยใหญ่ อันนี้เจ้าของห้องอัดนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นายห้าง
อันนี้นายห้างค่ะ
อันนี้นายห้างมาควบคุมครับ
อันนี้นายห้างค่ะ
นายห้างมาควบคุมเลยครับ
มาคุ้มค่ะ มาคุมเชิง
การ์ด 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 การ์ด
เนื้อจ้างฮอดการ์ดมาเด้อ
บอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด
ต้องมีการ์ดว่าเสียงวะ
ลูกสาวกำลังอัดเพลง
ตอนนี้ลูกสาวอัดก่อน
ให้น้องปิม
ให้น้องปิม น้องปิม นี่นายห้างของน้องปิม
ยินดีกีลงใส่โจกใส่แก้ว
ไปมองอย่าท่าทางเด้ออาย ขอหลายได้บ่
พ่อแม่เรคคอร์ด
ตอนนี้คิวลูกสาวก่อนว่าแม่ อาทิตย์หลังมาให้ลูกสาวก่อนบ่
ได้ ลูกสาวเขาก่อน เดี๋ยวแม่จังสิไปเก็บหอยทีหลัง บ่ยาก เก็บหอยคราวเดียว หอยก็หอยเฒ่าๆ เน่าๆ
บ่าว สนใจบ่น้อผู้สาว เอาไว้แทงเหล้ายามเต้นรถแห่ เอาไว้แทงเหล้ายามเต้นรถแห่
ฝากลูกสาวแหน่เด้อ เพลงลูกสาว
จะเป็นจังได๋น้องจังสนใจผู้บ่าวสายเจ้า หัวใจมัน
สาวงามตา
ไปใส่รถแม่
งามตา
งามตา
ไว้มาคอยเทคแคร์
ธัญพรนั่นแหละ
น้องธัญพร ลูกสาวแม่ปานดำนะคะ
ดูแล
กำลังเชียร์ลูกสาว พากันมาเป็นกองเชียร์ให้ลูกสาว มาเบิด
จั
กรอบใดจ้ะ ยังเบิด มาเบิดครอบครัว
ต้องไปดีๆ เพราะว่าเสียงเก่ามัน เสียงมันฮ้อนมาแล้วล่ะ
อ่ะ สู้ สู้ โอ้ย เพลงนี้ได้เต้นแท้ แล้วแล้วได้เต้นหน้าฮ้าน
น้อยวัยรุ่น
เก็บหอย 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 เก็บ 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 เก็บหอย เก็บหอยคอยอ้าย คือนานมาตายแท้นอ รอจนตะวันคล้อยต่ำ เอาหอยแช่น้ำกะหลายเทื่อหลายคราว สูนกะพ้องนั่น โอ้ย ทั้งย้านบักหอยเน่า เอาให้ผู้บ่าวตึกแหสะโนหา
ยังบ่ทัน ยังบ่ทันคัก ยังทำผิด โอ้ย ถึงยามบักหอยเน่า
เก็บหอยคอยอ้าย คือนานมาตายแท้นอ รอจนตะวันคล้อยต่ำ เอาหอยแช่น้ำกะหลายเทื่อหลายคราว สูนกะพ้องนั่น โอ้ย ทั้งย้านบักหอยเน่า เอาให้ผู้บ่าวตึกแหสะโนหา
เอาจักเที่ยวอีกจักเที่ยวแม่เย็น
ค่ะ
เก็บหอยคอยอ้ายไว้บ่อาจารย์
เก็บหอยคอยอ้าย มันก็สิมุดมาต้นแต่พุ่น เก็บหอยคอยอ้ายพุ่นแล้วมันจึงสิเข้าทัน
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เถอะเลือก
เก็บหอย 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 เก็บ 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 เก็บหอย เก็บหอยคอยอ้าย คือนานมาตายแท้นอ รอจนตะวันคล้อยต่ำ เอาหอยแช่น้ำกะหลายเทื่อหลายคราว สูนกะพ้องนั่น โอ้ย ทั้งย้านบักหอยเน่า เอาให้ผู้บ่าวตึกแหสะโนหา
เอาครับ เอา
ได้ทั้งชุด
เฮ้อ
เก็บ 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 เก็บหอย เก็บหอยคอยอ้าย คือนานมาตายแท้นอ รอจนตะวันคล้อยต่ำ เอาหอยแช่น้ำกะหลายเทื่อหลายคราว สูนกะพ้องนั่น โอ้ย ทั้งย้านบักหอยเน่า เอาให้ผู้บ่าวตึกแหสะโนหา
แต่ที่บ่ต้องอีกนิดแล้วมั้ง
ค่ะ หว่างหนึ่งหั้นกะอาจารย์ธิบดินทร์ผู้แต่งเก็บหอยคอยอ้ายนะคะ กับเจ้าของห้องอัด กะผ่านไปแล้ว บัดนี้กะมีอีกคนหนึ่งค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่ง ผู้นี้ผู้น้อยหน่อยค่ะ เป็นเด็กน้อย โตกันน้อยน้อย มาลูกหลามา ค่ะ นี่
ครับ สวัสดีครับ
ลูกชายบุญหลง
ขอบคุณครับผม
เป็นผู้เฮ็ดดนตรีให้แม่เย็นนะคะ เก็บหอยคอยอ้าย
ครับ
แล้วก็กับพ่อเยอบ่
ครับผมครับ
กับพ่อเยอ
ครับ แล้วก็พ่อเยอครับผม ผู้เรียบเรียงคือกันครับผม ซอยลูกซอยเต้า เบิ่งแยงดนตรีนะครับผม ผมก็ขอบคุณแม่เย็นครับ ขอบคุณแม่เย็น ขอบคุณพ่อเยอ ขอบคุณพ่อนัท ขอบคุณน้องปริม ขอบคุณแม่ปานดำนะครับ ที่ให้ลูกเต้าให้ผมได้รับใช้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อธนินนะครับผม ขอบคุณครับ เจ้าของอัดอุดรเรคคอร์ด แล้วก็ขอบคุณพ่อธิบดินทร์นะครับ คำร้องทำนองหรือผู้ประพันธ์นั่นเองนะครับผม ขอบคุณแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับผม ติดตามให้กำลังใจนะครับผม
ค่ะ
ทุกอย่างนี่คือเฮ็ดด้วยใจเลยครับพี่น้อง อยากให้ออกมาดีที่สุดครับ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง ก็ฝากพี่น้องติชมแหน่เด้อครับเด้อ สิดีหรือบ่ดีก็ติชมมาได้ครับผมครับ
ค่ะ
ฝากแหน่เด้อครับเด้อ
ฝากแหน่เด้อ
ครับผม
เก็บหอย
ครับผม แต่ว่าเพิ่นสิว่า เอ้า ผู้ว่าผู้เฮ็ดดนตรีมีสองคน ผู้เรียบเรียงมีสองคน อีกผู้หนึ่งไปไสซะเด้อครับ
ใช่ล่ะ
ป๋าครับ
โอ้ย
มาแล้ว
เอาให้เขาไปสิบ่ เขาก็อยู่
ครับผม อีกผู้หนึ่งครับผม พ่อเยอครับผม
ครับ
อาจารย์ผมเอง
เพลงนี้เรียบเรียงมากก็เฮ็ด ก็ตั้งใจเฮ็ดอย่างดีแล้วล่ะ จะได้ฝากกันด้วยเพลงแม่เย็นเด้อ เก็บหอยคอยอ้าย เป็นพล็อต บ่มีหยังหลายดอกครับ ไปเก็บหอยถ่าอ้ายซื่อ
อันนี้ผู้คิดพล็อต
คิดพล็อตขึ้นมาว่า ว่าเก็บหอยคอยอ้าย คือชวนอ้ายไปเก็บบักหอยอยู่ฮ่องนาเฮานี่ล่ะ ก็ชวนอ้ายไปเก็บบักหอย แต่อ้ายบ่มาก็ถ่าแต่อ้ายมาเก็บบักหอยซอยเฮานั่นล่ะ
ครับ
พล็อตก็เลยมาเรียบเรียงดนตรีกับหลง กลองก็เฮ็ดกับหลง ก็เลยจินตนาการนำกันซอยกัน
ครับ
ก็จั่งใดก็ฝากผลงานได้เด้อครับเด้อ ก็มีหลายผลงานเพลงอยู่ แต่ตอนนี้คือมีเก็บหอยก่อนตอนนี้
ครับ
อาจจะมีหลายเพลงขึ้นมาอีก ก็ฝากเชียร์ ฝากแชร์ ฝากหยังแหน่
ครับผม ฝากติดตาม
อาศัยฝากติดตาม
ครับ
ฝากพี่ฝากน้อง จั่งใดก็ขอบคุณอาจารย์ธนินทร์ครับ อาจารย์ธิบดินทร์ ที่เอื้ออำนวยสถานที่ห้องอัดอุดรเรคคอร์ด อุดรเรดิโอ ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับเด้อ อาจารย์ธนินทร์เรคคอร์ดนี่นั่งอีดิทอยู่นี่ ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ ครับผม